ผัก 5 ชนิดที่ช่วยทั้งลดน้ำหนักแล้วก็ลดฝ้าหน้าใสไปพร้อมกันนะครับ ชนิดที่ 1 ผักชนิดนี้ข้อดีคือแป้งต่ำด้วย น้ำเยอะและวิตามินค่อนข้างสูง แล้วที่สำคัญนะ ผักชนิดนี้มันสามารถทานได้ทุกวันโดยที่ไม่ต้องกลัวว่าปริมาณมันจะเกิน ผักชนิดนั้นเขาเรียกว่ามะเขือเทศ ในมะเขือเทศเนี่ยมันจะมีสารสีแดงๆอยู่ สารกลุ่มนี้มันจะเป็นสารที่เป็นกันแดดโดยธรรมชาติ เขาบอกว่าถ้าเรารับประทานต่อเนื่อง 3 เดือนเนี่ยมีงานวิจัยด้วย ในงานวิจัยเขาบอกว่าประมาณ 10 สัปดาห์จนถึง 12 สัปดาห์ก็ตีกลมๆว่า 3 เดือนถ้าทานมะเขือเทศทุกวันตอนเช้าต่อเนื่องต่อเนื่องต่อเนื่อง 3 เดือนนะผิวเราเนี่ยจะใสขึ้นแบบเห็นได้ชัดแต่ใครก็ตามอยากจะทานมะเขือเทศเพื่อลดความอ้วนต้องทานแบบที่มีกากใยด้วย อันนี้คือข้อที่ 1 นะทุกคน ข้อที่ 2 คือมะนาว ถ้าใครจะลดความอ้วนอย่างเดียวดื่มน้ำ1แก้วก่อนอาหารทุกมื้อได้ แต่ถ้าใครก็ตามอยากลดความอ้วนด้วย ยิงปืนนัดเดียวตุ้มได้นก 2 ตัวเลยนะ ก็เอามะนาวบีบเข้าไป เอาส้มใส่เข้าไปในน้ำบ้างนะ เพื่อจะทำให้ร่างกายของเราเนี่ยเป็นกรดน้อยลง พอร่างกายเป็นกรดน้อยลงเราก็จะแก่ช้าลง แล้วอย่างที่เรารู้กันในส้มในเลมอนในมะนาวจะมีวิตามินซีเป็นส่วนประกอบ ซึ่งวิตามินซีเหล่านี้โดยธรรมชาติมันเป็นสารต่อต้านอนุมูลอิสระที่ช่วยบำรุงผิวกระตุ้นคอลลาเจน และเขาบอกว่าเวลาที่เรารับประทานต่อเนื่องเนี่ยมันจะทำให้ผิวหน้าเราเนี่ยทนต่อแสง UV ได้ดีขึ้น โอกาสเกิดฝ้าก็จะลดลงดังนั้น ดื่มน้ำอย่างเดียวลดความอ้วน ดื่มน้ำและเอามะนาวหรือส้มบีบเข้าไปด้วย จะช่วยทำให้เราแก่ช้าลงแล้วก็ลดโอกาสการเกิดฝ้าด้วย ข้อ 3 นะครับคือกิมจิ ในงานวิจัยเขาบอกแบบนี้ครับ ในงานวิจัยเขาบอกว่าถ้าเรารับประทานกิมจิหรือผักดองเนี่ยตามสูตร standard นะเขาบอกว่ามันจะช่วยลดน้ำหนักได้ด้วย แล้วก็ช่วยทำให้เราแก่ช้าได้ด้วย แล้วช่วยปรับสมดุลลำไส้ดังนั้น ยิงปืนนัดเดียวได้นก 3 ตัวเลย กิมจิมีโปรไบโอติกอยู่ ดังนั้นมันก็จะไปช่วยเพิ่มจุลินทรีย์ในลำไส้ทำให้ระบบขับถ่ายดีขึ้น ข้อ 2 ก็คือตัวกิมจิเนี่ยเขาบอกว่าเนื่องจากมันทำจากผัก มันอุดมด้วยสารต่อต้านอนุมูลอิสระหลากหลายอย่าง มันเลยช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยปกป้องแสงแดดได้ดีนะครับ และข้อ 3 นะครับ พอเราทานกิมจิพร้อมกับมื้ออาหารจึงทำให้มื้อนั้นน่ะเราอิ่มเร็วขึ้นและอิ่มนานขึ้น นี่คือคุณสมบัติของกิมจิที่ทำให้ลดความอ้วนได้ แต่ถ้าเรากินเล่น มันก็อาจจะทำให้เราตัวบวมได้ ดังนั้นกิมจิมีเกลือเป็นส่วนประกอบเนาะ ก็ต้องระวังเรื่องจำกัดปริมาณนะ ข้อที่ 4 คือพริกหยวก หลายๆ คนบอกว่าทำไมพริกหยวกเนี่ยผมจึงทานบ่อยนะ พริกหยวกเนี่ยข้อดีคือตัวมันเนี่ยนะทุกคน แป้งมันต่ำมาก พอแป้งมันต่ำเนี่ยเราสามารถรับประทานได้เยอะ รับประทานได้บ่อย ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารับประทานพริกหยวกไป เราจะได้อยู่แล้วใยอาหารสูง แป้งต่ำมาก ทานเยอะทานบ่อยได้โดยที่ไม่ต้องกลัวเกินนะครับ พริกหยวก 1 ลูกนะจะได้วิตามินซีประมาณ 100 มิลลิกรัม แล้วข้อดีก็คือวิตามินซีเนี่ยถ้าเรารับประทานจากธรรมชาติ มันจะช่วยปกป้องแสงแดดด้วยนะครับ แต่สำหรับใครก็ตามที่เลยจุดนั้นมาแล้ว บอกว่าหมอทีม พี่เลยจุดนั้นมาแล้ว พี่มีกระมีฝ้าขึ้นแล้วนะ ถ้าใครมีกระมีฝ้าขึ้นนะครับ ถ้ามาที่คลินิกผมจะแนะนำบอกว่ามี 2 แบบ พี่จะทายาก่อน หรือพี่จะทาครีมก่อน ถ้ายาเนี่ยต้องทาตอนกลางคืน แล้วปิดไฟนอน อันนี้เป็น ยานะ แต่ถ้าเกิดจะทาเป็นครีมนะครับ ผมก็จะแนะนำเขาเป็นเซตลดฝ้า จะมีอยู่ 2 ตัวด้วยกัน ตอนนี้นะ สูตรปัจจุบันจะมี 2 ตัว ตัวหนึ่งชื่อ Anti Melasma Cream ตัวนี้สามารถทาเช้าได้ ทาก่อนนอนได้โดยที่ไม่ทำให้ผิวไวต่อแสงแดด ส่วนอีกตัวหนึ่งให้ทาเฉพาะก่อนนอน ย้ำไปว่าก่อนนอนเนี่ย ทา Perfect Skin ก่อนนอนปุ๊บ มันก็จะช่วยทำให้เม็ดสีผิวตรงนั้นน่ะลดลงอย่างรวดเร็วดังนั้น ใครที่ทา Anti Melasma บวกกับ Perfect Skin รวมกันนะทุกคนนะครับ จะช่วยทำให้เม็ดสีผิวในตำแหน่งที่เป็นฝ้ากระเนี่ยลดลง ภายใน 3 เดือน ข้อควรระวัง 1 เรื่อง คือหลีกเลี่ยงแสงแดดให้ได้ เพราะว่าคนที่เป็นฝ้ากระเนี่ยจะเป็นผิวที่ไวต่อการสร้างเม็ดสีผิวส่วนเกินเมื่อโดนแสงแดดอยู่แล้ว ดังนั้นใครก็ตามนะครับ ใครเป็นฝ้าเป็นกระอยู่ไม่อยากให้ฝ้ากระมันหนาขึ้นนะครับ หรืออยากทำให้การรักษาเนี่ยมันทรงประสิทธิภาพขึ้น หลบแสงแดดให้ได้ แล้วอย่าลืมทากันแดด SPF 50 ก่อนออกจากบ้านนะครับ ส่วนใครก็ตามอยาก ใช้เซ็ตลดฝ้าแบบที่ผมใช้ที่คลินิกนะครับ โดยปกติราคา 2 หลอดนี้ ราคาเต็ม 1,270 นะครับ เฉพาะเพื่อนๆที่น่ารักที่ฟังผมอยู่ตรงนี้ ผมให้ราคาพิเศษเฉพาะคนที่ฟังไลฟ์นี้นะ ราคา 777 บาท จาก 1,270 ผมให้ราคาพิเศษที่ 777 ถ้าใครสนใจพิมพ์ 777 แคปหน้าจอตรงนี้ไว้ เพราะถ้าเพื่อนๆไม่แคปหน้าจอเป็นหลักฐานไว้ก่อน แล้วไปยืนยันกับแอดมิน แอดมินผมคิดราคาเต็มแน่นอนทุกคน แถมบวกค่าส่งอีกด้วยนะครับ ดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามนะ ใครอยากได้ 777 บาท แถมส่งฟรีด้วยนะ ให้พิมพ์ 777 แคปหน้าจอตรงนี้ไว้ว่าพี่พิมพ์แล้วนะครับ แล้วพี่ก็แคปหน้าจอไว้ด้วยว่าฟังจากไลฟ์จริงๆ ไปยืนยันกับน้องแอดมินผมได้เลยว่าได้ราคา 777 บาท และส่งฟรีทั่วราชอาณาจักรด้วย แคปหน้าจอไว้ด้วยนะ ถ้าไม่แคปหน้าจอนี่อดแน่นอนทุกคน ข้อ 5 เนี่ยเป็นผักกลุ่มกะหล่ำ คือกะหล่ำอะไรก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นกะหล่ำดอก กะหล่ำปลีบรอกโคลีนะครับ เขาบอกว่าผักกลุ่มกะหล่ำเนี่ยจะมีความสามารถพิเศษหนึ่งอย่างในการลดความอ้วน แล้วมันมีงานวิจัยถึงขั้นบอกเลยนะว่าผักกลุ่มกะหล่ำเนี่ยถ้าทานเป็นประจำจะช่วยลดความอ้วนได้